อำเภอแม่สอดนะคะ ก็เนื่องด้วยวันที่ สิบแปด ธันวาของทุกปีได้ถูกกำหนดให้เป็นวันแรงงานข้ามชาติสากล เป็นวันที่ทางองค์การสหประชาชาติ ได้จัดทำอนุสัญญาว่าด้วยก็การละเมิดสิทธิแรงงานก็ยังเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซึ่งในอำเภอแม่สอดนะคะ ก็จะมีแรงงานข้ามชาติโดยเฉพาะแรงงานข้ามชาติในสถานประกอบการขนาดเล็ก ที่ประกอบกับการมักเช่าห้อง
เป็นวันแรงงานข้ามชาติสากล ซึ่งพวกเรานั้นถือว่ายังได้รับการคุ้มครองยังได้รับสิทธิ์ ในในส่วนตรงนี้อยู่นะครับ อยากจะเรียนว่าด้วยข้อเรียกร้องที่พวกเราได้นำเสนอให้ผมในวันนี้เนี่ย ก็มีหลายประเด็นที่เราจะต้อง ดำเนินการแล้วก็มีหลายส่วนที่คิดว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นและเร่งด่วนที่จะต้องรีบดำเนินการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นรับไปดำเนินการ โดยเร็วที่สุดนะครับ เอ่อก็ประเด็นที่หนึ่งก็คือเรื่องสิทธิแรงงานซึ่งเราควรจะได้รับ เช่นค่าแรงสามร้อยบาทก็ดี เรื่องการประกันสังคมซึ่งมีอัตราที่สูงเกินไปก็ดี การประกันสุขภาพซึ่งไม่ได้รับความเป็นธรรมก็ดี อีกหลายสิ่งหลายอย่างเหล่านี้เนี่ยผมเองได้รับหนังสือฉบับนี้แล้วก็คงจะต้องนำส่งให้ท่านผู้ว่าการจังหวัดตาก แล้วก็คงจะส่งผ่านไปถึงกระทรวงแรงงาน ซึ่งจะมีทั้งจัดหางาน มีทั้งสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานหลายภาคส่วน ซึ่งมีหน้าที่ในการรับผิดชอบตรงนี้อยู่เนี่ยเพื่อความเป็นธรรมในสังคม อย่างไรก็แล้วแต่ถือว่าพวกเรานั้นถือว่าเป็นแรงงานที่เป็นทำคุณประโยชน์ให้กับชาติบ้านเมืองโดยเฉพาะประเทศไทย ถ้าไม่มีกลุ่มแรงงานอย่างพวกเราอยู่นี้ผมเชื่อว่าเศรษฐกิจของประเทศไทย เศรษฐกิจของแม่สอดคงจะไม่ได้รับการดูแลอย่างนี้นะครับ